ความขี้อายของดาวเตะระดับโลก เมื่อ Kongtse พบ Ronaldo ก่อนลงสนาม คลิปวิดีโอที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ คือภาพที่จับความสนใจของเอ็นโกโล Kongtse กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสจากทีมอันอิติฮัดเมื่อเขาพบกับคริสเตียโน Ronaldo ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสจากทีมอัล นัสเซอร์ก่อนเกมซาอุดิโปรลีก แต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของ Kongtse ที่ดูเหมือนไม่กล้าแม้แต่จะสบตากับ Ronaldo แม้ว่าเขาจะเคยทักทายจับมือกับคาริมเบนเซม่าและฟาบินโยอดีตเพื่อนร่วมทีมก่อนหน้านั้น แล้วทำไม Kongtse ถึงจะมีปฏิกิริยาน่ารำคาญแบบนี้ หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่แฟนบอลมากมายก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปบางคนกล่าวว่า เพราะ Kongtse เป็นคนขี้อายทำให้เขาไม่กล้าเข้าไปจับมือกับดาวเตะระดับโลกอย่าง Ronaldo แต่บางคนก็มองว่านี่อาจเป็นเพียงความสงบเรียบง่ายของเขาเท่านั้น และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนมักจะพลาด Kongtse ไม่ได้เป็นแค่ดาวเตะที่มีทักษะยอดเยี่ยม แต่เขายังเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเรียบง่ายและขี้อายอย่างมากตัวอย่างเช่น เมื่อทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกในปี 2018 เขาไม่กล้าที่จะขอเพื่อนเพื่อนชูถ้วยบอลโลก แต่เขาก็ยืนรออยู่ข้างหลังอย่างสงบ โดยสุดท้ายสตีเวนเอนซอนซี่เพื่อนร่วมทีมของเขาต้องดึงเขาออกมาถือถ้วยและสั่งให้ช่างภาพถ่ายรูป แต่ที่น่าสนใจคือ Kongtse ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบดาราหรือยึดติดกับความดังเขาใช้ชีวิตอย่างสบายๆและเป็นกันเองกับแฟนบอลเช่นการที่เขากินพิซซ่าริมทางหรือใช้รถราคาไม่ถึงล้าน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกภาพที่เรียบง่ายและไม่ซับซ้อนของเขา คำถามที่น่าสนใจคือ คุณคิดว่าการเป็นดาวเตะระดับโลกจำเป็นต้องมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นและดึงดูดสายตาไหม หรือว่าการเป็นตัวเองและใช้ชีวิตอย่างสบายๆเหมือน Kongtse ก็เพียงพอแล้ว ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ชีวิตไม่ต้องติดหรู Kongtse แข้งระดับโลกกินพิซซ่าริมทางเป็นกันเองแฟนบอล https://www.sanook.com/sport/1314557/ ชีวิตไม่ติดหรู Kongtse แข้งระดับโลกที่ใช้รถราคาไม่ถึงล้าน https://www.sanook.com/sport/1047082/